ในคลิปนี้เอกจะเอาเจ้า Errol ที่เพิ่ง buff มาใหม่ไปลุยใน rank 100 ดาวแบบโซโล่นะครับ จะเป็นยังไงปรับมาใหม่จะเก่งขึ้นมากแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
An ally has been defeated. An
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถูกโจมตี
ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ไม่ต้องกลับบ้าน ตีเด้งเลือดเอา มันดีตรงนี้แหละ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปเอกขอแนะนำเว็บเติมเกมที่คุ้มที่สุดในเวลานี้พ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่มีผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอดง่ายๆบน website รอไม่ถึง 5 นาที ใช้แค่ Open ID เท่านั้น แถมมีโปรโมชั่นอีกมากมาย และถ้าหากใส่ Code HBX ของเอก ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก ยิ่งเติม ยิ่งคุ้ม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะนะครับ เอกว่าไม่น่าจะติด beta แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ปกติ แบนเฟอร์เรนไปก่อน ตัวเราแพ้ฟลอเรน เจอกับซูก้าน่าจะไหวอะเนี่ยอย่างเงี้ยเกมเนี้ย
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เราไม่ลองตัว nerf อะลองตัว buff ก่อนดิ
เป็นฝ่ายเลือก
จะไปลองตัว nerf ก่อนโอ้โหเจอกับตัวอะไร เจอกับลิกเตอร์ offlane ที่จริง
ศัตรูไปด้วยกัน
up skill หนึ่งมาดีนะ ไล่หัวรัวๆก็เจอหน้าแม่งก็หวดก่อนเลย อะไรเงี้ย
@ROV สตรีมประมาณบ่ายถึง6 โมงเย็นค่ะ เกมอื่นประมาณ2 ทุ่ม
ผมว่าสู้ลิกเตอร์ได้นะ น่าจะสบายด้วย ป่าจบไหนวะเนี่ย
I lost two of my loved ones.
First blood!
Here we go again! Sorry!
An ally has been defeated.
ป่าน่าจะจบบนหรือเปล่า
รวมตัวศัตรูเวทป่าเราแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
All the time. Why am I so sad all the time? You're unbearable!
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ไม่ไหว3ตัวเยอะเกิน สู้ดิกเตอร์ได้ครับสบาย 1-1 นะ 1-1 ผมว่าสู้ได้หลายตัวเว้ยเออร์เลอร์ผมมั่นใจเลยสู้ได้หลายตัวเออร์เลอร์ไหว
Just this once!
ดูดิสู้ได้หลายตัวเว้ย โดนกูโดนแล้วอย่างนี้ ถือว่าดีถือว่าดีครับตอบโจทย์ตอบโจทย์
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
Slayer has been defeated.
I lost two of my loved ones.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องมีกระโดดเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้
1-1 ไหว แต่ถ้ารุมแบบเมื่อกี้ก็ไม่ไหว 555
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตัวมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับ
Why am I so sad all the time?
ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นตัวมัน
ไม้ด้วย
So sad all the time. You're unbearable!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอกว่าบนเยอะแน่เลยวะ
An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
Are you? Who am I? I am you!
สบายมีเด้งเลือดด้วยตัว1-1ไหวอ่ะ ดูดูดเลือดดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โจมตี
An enemy has been defeated.
Get out of my way!
รวมตัว
You're unbearable! Get out of my way!
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Your team has destroyed
ได้อยู่พี่
Your team has destroyed a tower.
จะดูตีเด้งเลือดดิ อันนี้จากพลังแฝงนะ เอ้ย ไม่ใช่ จาก passive นะครับ skill ติดตัวดูดิเฮียคือ1-1เอาไหวเว้ย
Your team
1-1คือเก่งอะปรับมาใหม่ก็ถามว่าน่าเล่นขึ้นไหมน่าเล่นขึ้นอะแต่ว่าถามว่าจะติด meta ไหม อันนี้เอกยังตอบไม่ได้อะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่าเดี๋ยวต้องแบบเล่นไปเรื่อยๆก่อนอะ
I lost two of my loved ones.
Dragon and Slayer have evolved. An ally has been defeated.
ระวังใจเย็นๆเราชนะได้นะ ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สะท้อนแล้วก็ดาบแดงอะสะท้อนโอมิอาร์มน่าจะได้อยู่ น่าจะไหวอยู่ครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. Enemy ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไหวปะวะ
ถูกโจมตี
ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ไม่ต้องกลับบ้าน ตีเด้งเลือดเอา มันดีตรงนี้แหละ เฮ้ย ดูดิ ไม่ต้องกลับบ้านเลย ปรับมาใหม่มันดีตรงนี้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ช่วยดู
ใจเย็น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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
Why am I so sad all the time?
Enemy onslaught.
ไม่ไหววะผมมีอาร์มดาบแดง ของกัน2ชิ้นน่าจะพอแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอเค
I lost two of my Go again!
โอเค 1-1 ลิกเตอร์สบาย ชนะ 100%
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูเลย
Onslaught.
ชนะลิกเตอร์ ชนะฉี 1-1 ไหว
Victory!
แต่ฟลอเรนติโนไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Error ปรับใหม่นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันชนะฟลอเรนไหม ถ้าเจอคนลำเก่งๆอ่ะผมมองว่าน่าจะไม่ไหว และถ้าถามว่ามันจะติด meta ไหม ผมมองว่าใน rank 100 ดาวอ่ะอาจจะไม่ติด meta แต่ถ้าถามว่า con ต้นเนี่ยมีคนเล่นไหมผมว่าคนอาจจะเล่นเยอะขึ้น เพราะว่า rank con เขาแบบบวกกันเยอะกว่านี้อันนี้มันแบบ rank 100 ดาวมันเล่นกัน play safe อะชนะปลาไหลไหมชนะปลาไหลชนะแน่ๆพี่ออกตัดเลือดชิ้นเดียวชนะปลาไหลแน่ๆครับเพราะว่า Error มีเด้งเลือดเหมือนกันครับปลาไหลต้อง skill 2นะถึงจะเด้งเลือดชนะ 100% ชนะโอเมนไหมเท1-1ชนะโอเมนนะเวลาโอเมนมันปักอ่ะเรากระโดดได้เว้ยเรากระโดดอยู่ในวงอ่ะ ulti โอเมนมันจะเสียฟรีเว้ยเวลาโอเมนมัน skill 2อ่ะให้เราตีไปเรื่อยๆเราเด้งเลือดอยู่เหมือนกันเวลาเกาะมันหมดอ่ะให้กดสับไหวผมมองว่าไหว 1-1โอเมนไหวแต่ฟลอเรนไม่รู้มันอาจจะเล่นอย่างนี้ได้ถ้าฟลอเรนติโน ulti เราก็ ulti ให้หลอด ulti ฟลอเรนติโนมันหมดเว้ย อาจจะสู้ได้ก็ได้นะอันเนี้ยอยู่ที่ skill play แล้ว